สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตกภูหุ่นอิน โดยวันนี้รายการทั่วไทย by โกดำจะมาขอสัมภาษณ์ดร.ชาญณรงค์ ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมครับ ในเรื่องด้านการบริหารและจุดเด่นครับ เชิญพบท่านผอ.ได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผม นายชาญณรงค์ ยาสุทธิผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับขอบใจลูกๆทุกคนเพื่อที่จะมาทราบในเรื่องของการบริหารจัดการศึกษา และก็จุดเด่นของโรงเรียนเรานะครับเนื่องจากว่า โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมเนี่ยเป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งก่อตั้งขึ้นมานะครับเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงมีพระชนมายุครบ 60 พรรษานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารงานของเราเนี่ย ก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของคำขวัญ ซึ่งได้กำหนดไว้ก็คือรักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการสืบสานงานพระราชดำริ ซึ่งในการบริหารงานนั้นก็จะใช้รูปแบบการบริหารก็คือนวมินทร์โมเดล โดยการนำในเรื่องของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนศาสตร์การศึกษาหลักธรรมาภิบาลและการมีส่วนร่วมมาบริหารการจัดการ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ได้รับความร่วมมือจากองค์คณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองสมาคมผู้ปกครองและครูและสมาคมศิษย์เก่า ซึ่งองค์คณะ ต่างๆดังกล่าวนี้นะครับได้เป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโรงเรียนเรา อาทิเช่นในเรื่องของการ สร้างหอสมุดนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากองค์คณะโดยเฉพาะสมาคมผู้ปกครองและครู ซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการวิวัฒน์อนิวัฒน์กูลอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมซึ่งได้สร้างหอสมุดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์โดยมีมูลค่า 17 ล้านบาทนะครับนี่คือตัวอย่างและสิ่งที่สำคัญทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยก้าวหน้ามาโดยลำดับก็คือการบริหารงานโดยการมีส่วนร่วมของฝ่ายบริหารและคณะคุณครูของโรงเรียนแห่งนี้ซึ่งทุกคนมีความรักนะครับแล้วก็มีความศรัทธาที่จะทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะครับเพื่อที่จะ ให้ความรู้แก่ลูกศิษย์อย่างเต็มที่นะครับนอกจากนั้นเรายัง ส่งเสริมนะครับในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของคุณธรรม8ประการ โดยเฉพาะในส่วนของเรื่องความสะอาดความมีระเบียบความมีวินัยแล้วก็ความสามัคคีนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นการปลูกฝังให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยได้มีนิสัยติดตัวไปสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่เราคาดหวังก็คือหลังจากที่เขาได้รับการ ประสิทธิ์ประสาทวิชาแล้วในเรื่องของคุณธรรมแล้วเนี่ยเขาจะสามารถนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยกลับไปใช้ที่บ้านนี่คือความคาดหวังของเรานะครับเพื่อที่จะขยายผล ในเรื่องของ ความดีหรือสิ่งที่ควรปฏิบัติต่างๆนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วม จิตอาสานะครับซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ก็พยายามนะครับที่จะปลูกฝังเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในสังคมนะครับซึ่งไปสอดคล้องกับโรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับที่บอกว่า เด่นในเรื่องของวิชาการ เลิศล้ำนะครับสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิดประดิษฐ์งานอย่างสร้างสรรค์ นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ไปสอดคล้องนะครับกับ การดำเนินงานของโรงเรียนมาตรฐานสากลครับ
จุดเด่นเช่นธนาคารเนี่ยธนาคารขยะเนี่ย
ครับ
นะหรือไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาซึ่งมันอยู่กลางเมืองเลย
ครับ
นะหายาก
ครับ
แล้วก็อากาศปลอดโปร่งโอโซนนี่เรียกว่าเต็มร้อยความสะอาดเป็นเลิศนะครับ
ครับ ครับ สำหรับ โรงเรียนของเราที่บอกว่าเป็นโรงเรียนปลอดขยะหรือมีธนาคารขยะซึ่งเป็นฐานหนึ่งในศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งโรงเรียนของเราได้รับการประเมินและผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราเห็นสภาพปัญหาก็คือขยะในโรงเรียนเราเนี่ยมีมากเนื่องจากว่าจำนวนของนักเรียนมากนะครับก็มีการทิ้งบ้างเพราะฉะนั้นเราก็รณรงค์ให้ ลูกๆของเราเนี่ยครับนำกระดาษหรือ ขวดน้ำเนี่ยนะครับ ไปไว้ที่ตะแกรงของแต่ละสีนะครับของแต่ละคณะสีนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายนะครับจำหน่ายแล้วก็เป็นรายได้ของแต่ละคณะสีหลังจากนั้นก็นำรายได้เนี่ย มา ใช้จ่ายในเรื่องของการจัดกีฬา ภายในของเราต่อไปนะครับส่วนสนามกีฬานี้เป็นสนามกีฬาที่ทุกคนสามารถมาใช้ได้เราไม่ห่วงนะครับมีหน่วยงานต่างๆเนี่ย เข้ามาขอใช้ฟุตบอลก็ดีหรือในส่วนของบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเนี่ย ก็มาใช้ได้ตามปกตินะครับเพราะว่าเราอยากให้ ทุกคนเนี่ย มีโอกาสได้เข้ามาใช้นะครับตามที่เรา ตั้งเจตนาไว้ก็คือโรงเรียน แห่งนี้อยากเปิดโอกาสและให้โอกาสกับทุกคน มาเป็นเจ้าของ นะครับแล้วก็มีส่วนช่วยในการดูแลรักษาซึ่งกันและกันตรงนี้ก็ ทำให้ ลูกศิษย์ของเราส่วนใหญ่เนี่ยครับได้รับการปลูกฝังในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจำนวนขยะนะครับที่เรารณรงค์ขอความร่วมมือเนี่ยก็ลดน้อยลงนะครับแล้วก็ปลูกฝังนิสัยของ ลูกของเราด้วยครับ